องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนางจัดประกวดกระทงใหญ่ งานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2563 มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยบังพวน หมู่ที่ 3 ตำบลหนองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นายทักษิณ สุวรรณศรี ปลัดอาวุโสอำเภอท่าบ่อ เป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2563 ซึ่งนายสราวุธ แข็งแรง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารส่วนราชการ หน่วยงานต่างๆ ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน อสม. ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีลอยกระทง ซึ่งถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และสืบสานประเพณีให้คงอยู่สืบไป รวมทั้งให้ประเพณีไทยมีส่วนช่วยพัฒนาจิตใจ เศรษฐกิจและสังคมในท้องถิ่น เพื่อให้ทุกภาคส่วนตำบลหนองนาง และพื้นที่ใกล้เคียง ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมวันลอยกระทง เป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล ในการจัดการส่งเสริมประเพณีท้องถิ่น และเพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนเรียนรู้ถึงมรดกไทย ส่วนกิจกรรมในงานนอกจากจะมีการร่วมลอยกระทงบูชาพระแม่คงคาตามประเพณี ยังมีการประกวดกระทงขนาดใหญ่ โดยจะมีชาวบ้านในหมู่บ้านในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาง รวม 10 หมู่บ้าน ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ประดิษฐ์กระทงใหญ่ ขนาดกว้าง เส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน 50 เซนติเมตร และไม่ต่ำกว่า 30 เซนติเมตร เน้นวัสดุธรรมชาติ ที่สำคัญต้องลอยน้ำได้ นำมาจัดแสดงโชว์บริเวณงาน ก่อนนำกระทงลอยลงในอ่างเก็บน้ำห้วยบังพวน ส่วนใหญ่กระทงจะมีการประดิษฐ์ออกมาเป็นรูปแบบกระทงทั่วไป รวมถึงรูปร่างคล้ายพญานาค เน้นการประดิษฐ์ด้วยวัสดุธรรมชาติที่สวยงาม สร้างความประทับใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ต่างพากันเดินชื่นชม พร้อมถ่ายภาพลงโซเชียล นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมการแสดงบนเวที กิจกรรมรำวงย้อนยุค และการประกวดนางนพมาศ โดยมีหมู่บ้านต่างๆ ส่งสาวงามเข้าประกวดอย่างคึกคัก ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของการจัดงานทุกปี โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมเชียร์เป็นจำนวนมาก ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด-19 โดยจัดทีม อสม. ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกคนก่อนเข้างาน และให้เข้าออกได้ทางเดียว